เสียดายตายแล้วใช้เงินไม่หมดแต่น่าสลดใช้หมดแล้วยังไม่ตายนะต้นปีนี้อาจจะเร็วสำหรับการหมดไฟแต่มันมีบางคนหมดไฟแล้วเว้ยสำหรับคนที่หมดไฟแล้วแต่กังวลว่าเกษียณแล้วมันจะมีเงินใช้ไหมเนี่ยเรามีอีกอันนึงแนะนำมันคือ Product ประกันเกษียณ ประกันชนิดเกษียณนะคะ จะจ่ายเงินให้คุณหลังจากคุณอายุ หกสิบ เป็นต้นไปนะคะ โดยระหว่างการทำประกันก็คือตั้งแต่อายุไหนก็ได้ที่คุณเลือกที่จะเข้านะ แล้วก็จ่ายเบี้ยแบบ fix นะคะ ไปจนถึงอายุ หกสิบ นะคะ แล้วก็ได้เงินคืนไปประมาณ สอง เท่าโดยประมาณนะ ถ้าอายุประมาณช่วง สามสิบเลยเนี่ย อย่างถ้าสมมตินะเคสแบบเพื่อนเราที่ถามเข้ามานะ อยากได้เงินเกษียณปีละ หนึ่งแสน บาทนะคะ ตอนนี้อายุ สามสิบ เนี่ยก็จะเสียเบี้ยเอ่อ annuity fix ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ต่อปีนะคะ จ่ายตั้งแต่ปีที่ สามสิบ นะคะ จนถึง หกสิบ นะคะ แล้วก็ปีที่ หกสิบเอ็ด เนี่ยจะได้เงินคืน หนึ่งแสน บาท ภาพประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาว่าเราจะเกษียณเร็วได้ไง คำตอบคือต้องมีเงินค่ะ การทำงานไม่ได้ทำเพื่อ passion แต่อย่างใดคุณทำเพื่อ เพื่อให้มีกินยันวันสุดท้ายของคุณค่ะ สนใจ Product ชนิดสะสมทรัพย์เกษียณทักได้เลยนะคะ จริงๆอะเท่าที่คิดมานะ win rate อยู่ที่ประมาณ ถ้าคุณใช้ฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็จะได้ก็จะได้คืนเลยตั้งแต่วันที่ได้ใช้ในปีนั้นๆถูกปะแต่ว่าจริงๆอะถ้าสมมติมีอายุอยู่เกิน สิบ ปีหลังเกษียณก็คุ้มทุนแล้ว อันเนี้ยไปคิดมาแล้วว่ามัน win rate ประมาณนี้ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ อยู่รอใช้เงินเกษียณได้ ก็ลองมาลองได้